กลับขึ้นบนขบวนรถนะครับ โปรดทราบครับผู้โดยสารที่โดยสารมากับขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง นำเที่ยวรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางน้ำตกและหาดสวนสวนปฏิพัฒน์ ขณะนี้ได้กำหนดเวลาที่ทางสถานีจะปล่อยขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง ออกจากสถานีนครปฐมแล้วนะครับ ผู้โดยสารที่เดินอยู่ทางด้านล่างกรุณาช่วยรีบกลับขึ้นบนขบวนรถด้วยครับ
ตอนนี้ได้เวลาขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง ออกจากสถานีนครปฐมแล้วนะครับ คน คนที่ ยืนอยู่ตรงกล้องนั้นก็เป็นแอดมินช่องที่นี่สถานีหัวหินนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เขาด้วยนะครับ
โปรดทราบครับขณะนี้ได้เวลาปล่อยขบวนรถนำเที่ยวที่ เก้าศูนย์เก้า และ เก้าหนึ่งหนึ่ง รับส่งโดยสารต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีน้ำตกและสวนสวนบริพัตรแล้วนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครปฐมจะหยุดที่สถานีต้นทางหนองปลาดุกเป็นลำดับต่อไปครับ